สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน โอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้นะครับ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรโอกาสความรักครั้งใหม่ หมอโต๊ดดูตามพลังงานของหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอดูในตัวตนในพื้นดวงชะตาของคุณก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอสนะครับ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษานะครับ มีไพ่พลังงานของคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ มีไพ่ของ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า ราชินีแห่งไฟ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความกระตือรือร้น การ active ตัวเองอยู่อย่างเสมอในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของความเก่งในเรื่องการทำงาน มีพลังงานความมองถึงอนาคต ความมั่นคงในการที่เราลงหลักปักฐานในตัวของเราเองก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสร้างด้วยมือของเรานะครับ มีพลังงานของไพ่ ห้าถ้วยความผิดหวังความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันเสียใจ กับสิ่งบางสิ่งที่มันไม่ได้อย่างที่เราหวัง บางอย่างที่มันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่เราจะมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือสิ่งต่างๆรอบๆตัวของเรานะครับ มีไพ่ของเดชชาวพฤศจิกลัคนาพฤศจิกเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้ เป็นไพ่แห่งการที่เรารู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ความพลัดพรากความผิดหวัง ความเสียใจ อาจที่จะมีการที่เราจบกับใครออกมา แล้วเริ่มต้นให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นให้กับตัวของเรานะครับ มีไพ่ของเดอะชาริออตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม เป็นไพ่ของเจ็ดเหรียญ การรอคอยการเฝ้ารอ หรือมีการที่เรายังลืมกับอดีตไม่ได้ ยังมีการเฝ้ารอกับคนคนหนึ่งที่จะติดต่อกลับเข้ามาหาคุณก็ได้นะครับ มีไพ่ของกาลเวลาจะเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ของเรานะครับ เป็นไพ่แห่งการที่กาลเวลาจะเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราอาจที่จะเคยเจอมรสุมคลื่นลมต่างๆ แต่เราจะอยู่กับความเป็นไปในตัวของเรานะครับ เป็นไพ่ของดีไฮพิเทศความลับการปิดบังการซ่อนเร้น หรือการที่เราอาจจะเป็นคนที่เอาใจใส่ตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้น ก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่เราอาจจะ เข้มแข็งในตัวของเราเองขึ้นก็ได้นะ มีไพ่ของการที่เรามีความสดใสขึ้น ความมีเสน่ห์ขึ้น ความโดดเด่นขึ้น โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณเป็นอิสระในตัวของตัวเอง การโฟกัสถึงเรื่องเงินเก็บทรัพย์สินเงินทอง สิ่งมีค่าในตัวของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่ห้าเหรียญความโดดเดี่ยวความอ้างว้าง ความเหน็บหนาว ในวันที่เราดูแลใครสักคนหนึ่ง แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราดูแลก็ได้นะ ในตอนนี้อาจจะมีการที่เราปล่อยกับความรู้สึกเดินออกมากับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมา คุณอาจที่จะมีความเข้มแข็งที่มากขึ้นในตัวของเราเอง ความพยายามที่จะพิชิตปีศาจในตัวของเราก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่เราชิดพิชิตในความรู้สึกของเรา ในความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ ในความรู้สึกที่มันเศร้า ในความรู้สึกที่มันเสียใจ ในความรู้สึกปลดปล่อยกับความรู้สึกออกไปนะครับ มีไพ่ของการที่มีแรงดึงดูด ในในตอนนี้อาจที่มีพลังงานการที่มีแรงดึงดูดคนใหม่ๆ เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นแม่เหล็กแรงสูงที่ดึงคุณกับเขาทั้งคู่ให้ได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของคราวนั้น เป็นไพ่ของแรงบันดาลใจ การฟื้นฟูในตัวของคุณ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง ความ หวังในอนาคตข้างหน้าในตัวของตัวเองนะครับ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ เป็นไพ่ของใบนี้เข้ามานะครับ หรือการที่มีพลังงานการที่เราไปเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของเราเองก็ได้ เพื่อต่อยอดในตัวของเราก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่เซลติคอร์สไพ่สิบใบ โอกาสความรักครั้งใหม่ของคุณเป็นยังไงนะ อาจที่มีพลังงานของคนที่คุณอาจที่จะเคยผิดหวังแล้วเสียใจกับเรื่องความรักกับสิ่งที่ผ่านมา จะมีพลังงานของการที่มีสิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่มีสิ่งที่เสมอกัน เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีคนที่แนะนำหรือเป็นพลังงานของผู้ใหญ่แนะนำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้ หรือทำงานในสถานที่เดียวกันก็ได้นะ หรือการที่มีพลังงานของชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย ระหว่างคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่ของคนที่อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องความรัก หรือเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะ เป็นคนที่ ดูมีเสน่ห์ขึ้นในตัวของคุณแล้วก็ได้นะในความรู้สึกตอนนี้ในตำแหน่งเนี้ยที่เป็นพลังงานการที่เราเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเองกับอดีตที่ผ่านมาเราอาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกต่างๆไปแล้วก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เราโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรก่อนนะครับ มีไพ่ของ The World เป็นไพ่แห่งการประสบการณ์แห่งการเรียนรู้เป็นเมเจอร์ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของการที่เราเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองแล้วก็ได้การหลุดพ้นกับคนบางคนมาก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้านะเป็นไพ่ของ Judgment ผลวิบากกรรมกรรมก็คือ การกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมหรือการหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งแล้วก็ได้นะมีไพ่แห่งกับปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือการที่เรามีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือมีอีโก้ใส่กันก็ได้นะมีไพ่ของการที่เราเหนื่อยและเหมือนเราเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียว แต่เขาไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เราทำเพื่อกับเขาก็ได้นะเป็นไพ่แห่งการที่เราทำดีให้กับเขาเท่าไหร่แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าให้กับเรานะครับเป็นไพ่ของ The Magician เป็นพลังงานของ คิงเหรียญนะอาที่มีพลังงานการที่เราเคยดูแลเขาห่วงใยเขาเราเคยช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่เขาก็ได้หรือมีคนคนหนึ่งที่ทิ้งภาระหนี้สินไว้ให้กับเราก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทิศทางที่ดีขึ้นความผูกพันหรือการที่เรายังมีไพ่ไพ่แห่งการที่ยังตัดกับความรู้สึกกับอดีตไม่ขาดก็ได้นะครับมีไพ่ของการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อไปก็ได้มีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีของคุณนะครับกับอดีตที่ผ่านมาเราอาจที่จะ move ออกมาเราเป็นพลังงานการที่เรามาดูแลตัวของเราเองมากขึ้นก็ได้ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณถ้วยใบนี้คุณอยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าให้กับคนที่หวงแหนกับความรู้สึกที่คุณจะมอบให้กับเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่ของ The Lover ดวงที่มีเสน่ห์การเริ่มต้นความรักที่ดีของคุณแล้วก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานของไพ่คนที่รักเพศเดียวกันก็ได้หรือเป็นความไม่ได้เติมเต็มกับสิ่งที่ผ่านมาหรือการที่เราหันกลับเข้ามาดูแลในหัวใจของเราในความรู้สึกของเราซะมากกว่าแล้วก็ได้นะครับมีไพ่พลังงานการที่เราชั่งใจในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการวนกลับการหวนคืนหรือคนคนหนึ่งเคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วเขาก็ยังทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังกับการกระทำของเขาอยู่ก็ได้นะมีไพ่พลังงานการที่เราจะมองถึงอนาคตวางแบบแผนวางเป้าหมายหรือการกลับมานิ่งดูถึงสถานการณ์ต่างๆในตัวของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อนาคตในตัวของคุณการวางแบบแผนให้ตัวของตัวเองนะครับ มีไพ่ของ King of Wands เนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ พร้อมที่จะดูแลทุกๆอย่างกับคนที่คุณรักนะครับ มีไพ่ของ The World นะเป็นพลังงานของการที่เราจะมีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ในวันข้างหน้าของเรา มีไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะครับ มีไพ่ของการที่เราอาจจะได้เริ่มต้นโอกาสความรักที่ดีนะ มีไพ่ของคนที่จะเข้ามาในอนาคตข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ กับสิ่งที่คุณหลุดพ้นออกมาจากอดีตที่ผ่านมา ความที่เราตัดกับบางสิ่งบางอย่าง ในความรู้สึกของเราไป มีคนที่จะเข้ามาคอยดูแลห่วงใยเราในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะ มีไพ่แห่งการที่มีโอกาสถึงการเริ่มต้น เป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับ ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมกุมตุลเมถุน ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ ที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ หรือมีพลังงานของคนที่คุ้นเคยก็ได้นะ คนที่ห่างกันไป คนที่นิ่งกันไป คนที่เงียบกันไป หรือคนที่เคยคุยด้วย คนที่เคยดิวด้วยก็ได้นะ ที่ จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ ในปัจจุบันโอกาสความรักของคุณมีพลังงานของการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เราได้มาพบเจอกัน มาเรียนรู้มาพัฒนามาสร้างอนาคตไปด้วยกันก็ได้นะ มีไพ่ของความน้อยใจนะ หรือการที่เรายังลืมใครไม่ได้ในความรู้สึกของเราก็ได้นะครับ มีไพ่พลังงานของ King of Cup Queen of Cup นะ มีไพ่ของสิ่งดีๆ โชคดีสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิก เป็นไพ่ของการที่เราไปพบเจอกันในงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์ งานเลี้ยงรุ่นก็ได้นะ หรือเป็นคนเพื่อนเก่า คนที่เคย คบ คนที่เคยคุยกับคุณก็ได้นะ มีไพ่พลังงานของไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่แห่งความคิดถึงนะ คุณอาจที่จะเป็นทางเลือกสิ่งต่างๆ ในตอนนี้ที่คุณจะเลือกทางเดินและเส้นทางเดินในตัวของคุณนะครับ มีไพ่ของ The Hermit ชาวกันลัคนากัน เป็นไพ่แห่งการกลับมาคิด การกลับมาทบทวน เป็นไพ่ของผู้คงแก่เรียน ผู้มีอาจที่จะมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านวิชาการที่ก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของนักวิชาการก็ได้นะครับ มีไพ่ของคนที่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ให้คำปรึกษาก็ได้นะ เป็นพลังงานการที่มีคนที่จะเข้ามาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับด้านการค้าการขายได้นะ เป็นไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินได้ มีคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน ขายเครื่องบำรุงผิว เครื่องสำอาง เพชรพลอยได้นะครับ มีพลังงานของคิงถือดาบที่มีไพ่ของทหารตำรวจได้เป็นคนที่ฝ่าฟันเป็นคนที่ เป็นไพ่ของ King of Swords เนี่ยคนที่เป็นความเป็นผู้นำในตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความผู้นำในครอบครัว เป็นคนที่จะมาคอยช่วยเหลือคอยเอาใจใส่ทุ่มเทแก่คุณนะครับ การเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันหรือคนที่พบเจอกันในสายโซเชียลสายออนไลน์ได้ แต่บางคนสมหวังนะครับ บางคนไม่สมหวังอาที่จะต้องเช็คสถานะดีๆนะครับ ก่อนที่จะเปิดใจให้กับใครการเรียนรู้แล้วการพัฒนาแล้วการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีไพ่ของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีไพ่ของ The Magician นะเป็นพลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งกาลเวลา วันเวลาสิ่งต่างๆ วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณมีไพ่ของคำอธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เคยร่วมสร้างบุญ สร้างกุศล เคยร่วมทำกันมานะครับ การที่เราพบเจอใครแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะได้พบเจอกัน การที่เราได้พบเจอกันแล้ว การที่รักษาหัวใจของแต่ละคนไว้ การที่พัฒนาแล้วดูหัวแลซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่ของคำอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ได้มาใช้ชีวิตในเวลาที่เป็นของคุณและเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะ มีไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะครับ มีไพ่แห่งการที่มีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ โชคดี การที่คุณได้พบเจอกับคนเนี้ยเหมือนเขาอาจที่จะเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวของคุณ คุณคือสิ่งพิเศษที่เหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะครับ ของชาวธาตุน้ำธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ อ่าขอดูพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับ ขอพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ มีไพ่พลังงานของไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ เป็นความเติมเต็มเป็นความห่วงใยนะครับ เป็นไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายได้ เป็นไพ่ของความยุติธรรม แล้วความชัดเจน แล้วความเท่าเทียมนะครับ มีไพ่แห่งคำสัญญาที่เขาจะสัญญา ให้กับคุณนะครับ มีไพ่ของ Knight of Wands นะ เป็นไพ่ของความกระตือรือร้นความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในตัวของคนคนเนี้ยที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ เป็นไพ่ของ The Hangman การติดแงกหรือการที่ยังมีพลังงานการที่มีคนที่รอคอยคนคนหนึ่งกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้นะ มีไพ่ของการที่มีสิบถ้วยเนี่ยความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัว Strength เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งในตัวของคุณ มีไพ่ของการที่มีคนที่จะมายอมทำเพื่อคุณทุกๆอย่าง ทำ เพื่อคุณนะที่มีไพ่ของการที่เรามีความเบื่อความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมีไพ่ของไพ่พระนะครับหรือมี หรือตอนนี้อาจที่จะมีไพ่แห่ง The Hierophant เนี่ยเราอาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะเป็นคำขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นไพ่แห่งการที่มีไพ่ของแปดเหรียญเนี่ยความตั้งใจความทุ่มเทความ ที่เอาใจใส่ ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับมีไพ่ของการที่มีห้าไม้เท้า The Emperor ชาวเมษธาตุไฟมีไพ่ของ Knight of Cup มีไพ่ของหนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญนะครับมีไพ่ของเจ็ดเหรียญนะมีไพ่แห่งการที่ มีคนที่เข้ามา ให้กับคุณนะที่มีไพ่ของคนที่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นสิ่งดีๆที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเป็นคู่คนที่เกื้อหนุนเป็นคนที่จะมาคอยอุปถัมภ์คอยเกื้อกูล กันและกันนะครับมีไพ่ของการที่เราอาจจะมี สิ่งดีๆที่ ให้ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะเป็นพลังงานของคำมั่นคำสัญญา ที่คุณได้พบเจอกับเขานะครับเป็นไพ่ของการที่มี คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาที่เขาจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เราจะเป็นคนที่อาจที่จะไม่รีบร้อนและคุณจะดูถึงการกระทำของเขากับสิ่งที่คุณนะที่จะดูถึงความทุ่มเทความเอาใจใส่การดูแลของคนคนหนึ่งหรือการบ่มเพาะในความรู้สึกต่างๆระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะเป็นการที่ค่อยๆสร้างค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเป็นไพ่แห่งความที่เราจะพัฒนาเป็นครอบเป็นครัว กันระหว่างคุณและเขานะครับขอไพ่พลังงานของไพ่สรุปให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่ของ King of Cup นะที่มีไพ่ของการที่เราเป็นคู่กันคนที่เอาใจใส่กันเหมือนจักรวาลดึงดูดคุณทั้งคู่ให้ได้มาพบเจอกันให้ได้มาเริ่มต้น กันนะครับมีไพ่ของความเครียดความกดดันหรือมีไพ่ไพ่ของคนที่คนอดีตของคุณก็ได้นะที่เป็นคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังคนที่เคยทำให้คุณเสียใจเสียดายหรือเขาแอบมองแอบสืบ มาหาคุณคุณอาจที่จะมีคนใหม่ที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แล้วเป็นฝ่ายคนคนหนึ่งที่เสียเสียดายกับ คุณก็ได้สิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขานะครับเป็นไพ่ของ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันนะครับมีไพ่ของสองถ้วยเป็นการพบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจนะมีไพ่ของ The Chariot นะเป็นไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้นะครับเป็นไพ่ของควีนเหรียญเขาจะมีไพ่แห่งการที่มาห่วงใยคุณดูแลคุณเอาใจใส่คุณเจ็ดถ้วยเนี่ยโอกาสต่างๆคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองหรือมีคนที่จะเข้ามาเป็นความหวังและความฝันไปด้วยกันการสร้างลงมือทำระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับของชาวธาตุดินกันพฤษภกรเหมือนแสงดาวนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้มาเรียนรู้กันได้มาสานสัมพันธ์ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็ได้นะครับอของชาวธาตุดินกันพฤษภกรนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์หมอโต๊ดก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะครับสอบถามข้อมูลกันได้นะครับสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ